เป็นไงบ้างครับ วันนี้อยู่ที่ไหนกันครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ เทศบาล
แม่ต้าน
ตำบลแม่ต้าน อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก
นี่ถ้าเกิดไม่ขึ้นลงมากเผื่อๆพี่อาจจะเดินมา
ใช่ครับ
วิดีโอคอลหาแฟนนะแต่ถ้าอย่างนี้ไม่ไหวว่ะโอ้โห
อาศัยชันครับ
ลงไป
อาศัยให้ให้พี่ต้นลากสามล้อพวกหนูแบบนี้
ลากลำล้อ ถึงแล้ว ซ้ายเนี่ยแล้วก็ขวาก็เจอเลย สองร้อยเมตร
นะครับที่นี่ก็เลยชื่อว่าโกะพะโดเดนะครับก็จะมีคุณครูที่อยู่ที่นี่ก็คือครูตุ่นนะก่อนก่อนที่เราจะเริ่มทุกอย่างก่อนที่เราจะขนของลงเดี๋ยวผมอธิบายก่อนนะว่าโรงเรียนจะมีอะไรบ้างทางด้านนี้นะครับซ้ายมือหรือขวามือของทุกคนนะครับจะเป็นห้องสมุดนะครับซึ่งในระหว่างที่เราทำกิจกรรมนี้เนี่ยในในช่วงเช้าในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีพี่มีคนในชุมชนเนี่ยเขาจะมาตรวจสุขภาพมาอะไรก็จะมีพี่หมอนะครับคอยตรวจสุขภาพตรงนี้ก็จะเป็น station สำหรับ ที่เราจะตรวจสุขภาพแล้วก็พอเสร็จกิจกรรมแล้วช่วงบ่ายช่วงเย็นเราก็จะมีเสื่อน้ำมันพอดีว่าโรงโรงก็ยังเป็นเป็นปูนเปลือยอยู่เราก็จะเอาเสื่อน้ำมันมาช่วยปูแล้วก็จัดห้องสมุดให้เพราะจะมีพวกหนังสือเรียนอะไรพวกนี้มาบริจาคเยอะพอสมควรนะครับ
สวัสดีสวัสดีครับก็มาอยู่กันที่หมู่บ้านโคพาโดนะครับในเอ่ออำเภอท่าสองยางนะครับ จังหวัดตากนะครับ วันนี้นะครับอ่า Dezpax นะครับบริษัท Packwork ก็มาทำกิจกรรมนะครับ ซี เอส อาร์ นะครับในการช่วยเหลือตอบแทนสังคมนะครับ ประจำปีนะครับ ร่วมกับทางฝั่งแก๊งเพจของ Come On นะครับออกมาเที่ยวกันนะครับ เป็นเพจ นำพาท่องเที่ยวนะครับ ระดับประเทศนะครับ ก็เรามา co กันนะครับ เป็นกิจกรรมประจำปีนะครับของพวกเรานะครับ เรามาอยู่ในหมู่บ้านโคพาโดนะครับในอำเภอท่าสองยางนะครับ จังหวัดตากนะครับ ก็เรามาจัดงานวันเด็กกันนะครับ งานวันเด็กกันที่นี่นะครับ โดยงานวันเด็กกิจกรรมงานวันเด็กเนี่ยนะครับ ก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะครับ ในการจัดกิจกรรมให้เด็กนะครับ ก็จะเป็นทางห้องกิจกรรมนะครับ ที่มีการเล่นกิจกรรมกันนะครับ เดี๋ยวจะเอาภาพมาฝากกันนะครับ และกิจกรรมที่สองก็จะเป็นคุณหมอนะครับ คุณหมอกิ๊กนะครับ ก็จะมาตรวจนะครับ ทางฝั่งชาวบ้านนะครับ ให้มามาตรวจเบื้องต้นกันว่าเป็นประมาณไหนบ้างนะครับ แล้วก็มีการจ่ายยาด้วยนะครับ แล้วก็ มีกิจกรรมเลี้ยงนะครับทำอาหารเลี้ยงชาวบ้านแล้วก็น้องๆกันนะครับ เป็นอาหารมื้อกลางวันกันวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่ชื่อดารณีชุพินิจนะคะ เป็นครูอยู่ที่สชบ้านโคผาโดค่ะจำอยู่คนเดียวค่ะ ตอนนี้
ครับอำเภออะไรจังหวัดอะไรครับ
อ๋ออยู่ที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากค่ะ
โรงเรียนสสช
บ้านโคผาโดค่ะ
บ้านโคพาโดเนี่ยมีนักเรียนกี่คนครับ
มีนักเรียนทั้งหมด ยี่สิบห้า คนค่ะ
ยี่สิบห้าคนแบ่งเป็นประถมมัธยมยังไงบ้างครับ
แบ่งเป็นอนุบาล หก คนปหนึ่งก็จะมีอยู่ ห้า คนปสอง สองคนปสาม สองคนปสี่ก็จะมี สาม คนค่ะปห้าก็จะมี สาม คนหกค่ะปหกมี
ปหกอ๋อปหกมีห้าคน
ห้าคน ค่ะ
ถ้าน้องๆไปมัธยมต้องไปที่โรงเรียนไหนครับ
อยู่ไปต่อที่ตัวอำเภอค่ะ
ตัวอำเภอท่าสองยาง
ค่ะ ไม่งั้นก็เรียนอยู่ที่กศน
กศน
ต่อ
แล้วอ่าโคพาโดเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านโคพาโดด้วย
อยู่ในหมู่บ้านโคปาโดเลยค่ะ
หมู่บ้านโคพาโดมีกี่คนมีกี่ครัวเรือนครับ
มีประมาณ สามสิบสี่ หลังคาเรียนค่ะ ก็มีจำนวนประชากรก็ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด
หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดคนนะครับอ่าในโรงเรียนเนี่ยขาดแคลนอะไรบ้างครับเผื่อทางพี่ๆเขาสนใจอยากจะส่งของมาบริจาคเพิ่ม
ตอนนี้ก็อยากจะซ่อมแซมอาคารเรียนค่ะ มุมอนุบาลกับห้องพักครูค่ะ ตอนนี้ก็ผุพังหมดแล้วค่ะ แล้วก็เปลี่ยนหลังคาอาคารเรียนรั่วแล้วค่ะ แล้วก็จะเปลี่ยนจากข้างฝาเป็นอิฐบล็อกค่ะ
ราคาเรือนรั่ว อิฐบล็อกให้แข็งแรงมากขึ้นกันน้ำกันอะไรได้ดีมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ให้แข็งแรง ค่ะ อยากจะเพิ่มท่อประปาค่ะ ประมาณยี่สิบ
ครับ
เส้น
โอเค
ต่อน้ำจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนค่ะ
โอเค
มาหาถังน้ำ
ครับถ้าผู้ฟังอยู่สนใจอยากจะบริจาคต้องส่งมาที่ไหนติดต่อเบอร์อะไรยังไงครับเดี๋ยวขึ้นให้ด้านล่าง
อ๋อ ติดต่อที่ครูดารณีชุพินิจลงที่กศนอำเภอท่าสองยางค่ะ ลงชื่อครูแล้วก็ลงที่กศนอำเภอท่าสองยางตำบลแม่ต้าน
โอเค เบอร์โทรครับเบอร์โทร
ศูนย์หกสี่ เก้าสามเจ็ด หนึ่งศูนย์หกสาม
ครับเดี๋ยวรอเก็บภาพบรรยากาศนะครับครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อน เพื่อน เพื่อน
เพื่อน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรฮะ
ช้าช้า
ช้าช้าผมรู้ว่าพี่ๆเนี่ยตั้งใจมาหาน้องไง
Happy Water มันออกฤทธิ์ใจเย็น
โอเคขอเสียงปรบมือให้กับพี่ๆตัวอย่างหน่อย
เดี๋ยวเช็ดได้แล้วเหรอ
ได้ครับโอเค
ขอบตาตกสไตล์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ขอสัมภาษณ์
อุ้ยไม่ได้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 
ว่านี่เป็น station อะไรครับพี่
เอ่อตอนนี้เอ่อตรงนี้แหละครับ ที่จริงตรงนี้เป็น station เสื้อผ้าบริจาคนะครับผม แต่ว่าเราพยายาม mix and match ให้ชาวบ้านดูว่า เราเสื้อผ้าที่เรานำมาบริจาคเนี่ยสามารถทำอะไรได้เยอะแยะมากมายเลย
โอเคครับผม
เช่นเอ่ออันนี้อันนี้เสื้อผ้าผมเองผมเอานำมาเองครับผมผมหมายว่าผมแต่งมาเอง อันนี้ไม่เกี่ยวนี่ของส่วนตัว อันนี้คือเสื้อผ้าที่เขามาบริจาค
โอเคครับ
นี่เสื้อผ้าที่เขาบริจาค
ปกติแต่งตัวแบบนี้ไหม
ปกติเหรอ ธรรมดาครับสมัยที่โตที่เมืองหนาวที่เอ่อชายริมชายทะเลเมือง
เมืองที่
สงขลาครับ
เมืองหนาว
ผมผมก็แต่งผมก็แต่ง
ลูกหมีกับกิกกี้มีมีวิธีการเลือกไซส์เสื้อให้พี่ๆเขายังไงบ้างครับ
ดูไซส์ดูไซส์คนใส่ค่ะแล้วก็ดูความเหมาะสมว่า สีไหน match กับคนใส่ค่ะ
อ่าเอาเอาพี่คนนี้พี่ชื่ออะไรครับ ฮะ โอเคแล้วก็ station ต่อไปเป็น station ในการตัดผมนะครับให้กับชาวบ้านนะครับ ก็จะมีพี่ทางโชเฟอร์คนขับรถนะครับ ก็นำแบตเตอเลี่ยนมาตัดผมฟรีให้กับชาวบ้านนะครับ เดี๋ยวเราลองไปสัมภาษณ์พี่เขาดูครับ
ฮัลโหล
พี่สวัสดีครับสวัสดีชื่อพี่ชื่อพี่อะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับอาหารวันนี้ไม่เป็นไรครับ
พี่รถตู้
คนกินตายคนไทย
อันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ตัดผม
ทรงอะไรครับพี่
ตอนนี้หมากินไก่ไปแล้วครึ่งโลนะ
ลองทรงสูงลองทรงสูง มีมีนายแบบในในในดวงใจที่อยากให้ตัดทรงนั้นไหมครับ
เยอะมากเลยนะฮะกี่คนนะ
เหมือนดาราคนไหนเหมือนดาราคนไหน
นึกไม่ออก
โอเค
สวัสดี
น้องคนนี้ดีกว่า
แต่มาเจออย่างคนนั้นมือเลยอินเดียทันที
น้องอีฟ station อะไรครับอันนี้
station ขายยา station กล่องบรรจุภัณฑ์ยา
อ๋อ ก็คือจากคุณหมอตรวจสั่งจ่ายยามา
เราจะมีเภสัชกรในการจ่ายยาค่ะเราเป็นแผนกจัดเตรียม
อ่า
อ๋อยาทามี
ไม่มีเหรอ มีแอนมีมีแอนตาซิดอยู่ ไม่มียาพ่นเหรอ แล้วเป็นหอบได้ยังไงอ่ะ รับยาอยู่ที่ไหนเรื่อง
ให้กับเพื่อนๆเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆดูตัวอย่างที่ถูกต้องดูนะครับพร้อมครับ
แยกไปก่อนแยกไปก่อนวางไว้ทุกอันอ่า มือขวามือขวาเลยจะได้ไม่งงสามสี่เข้ามาดู เออ ยังไม่เร็วยังไม่เร็วตัวอย่างที่ตัวก่อนดู ดูตัวอย่างเข้ามาดู เข้ามาดูเข้ามาดูเข้ามา ไปนี่ ไกลไปอยู่ที่เดิม ยัง ยังไม่เข้าใจ ดูตัวอย่างก่อน
ครับ
วันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ครับอันนี้จะเป็นลูกชิ้นก๋วยเส้นเล็กแล้วก็ฝั่งนี้กำลัง ลวกเส้นครับ
โอเค นี่เป็นมื้อเที่ยงวันนี้โอเค
เมื่อเที่ยงวันนี้ทำเลี้ยงเด็กแล้วชาวบ้าน
เลี้ยงเด็กนะครับโอเค
เดี๋ยวเตี๋ยวไก่อยู่นู้นครับเตี๋ยวไก่อยู่นู้น
โอเคครับก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ โอ้ ทำไมกะโหลกไก่มันมียาวๆตรงจมูกนี่
แถวนี้แถวนี้มีสี่ขาไก่แถวนี้มีสี่ขา
อ๋อแถวนี้ด้วย อ๋อ
ไก่แถวนี้มีสี่ขาไก่แถวนี้ร้อง
โอเค
โอเค
ขอคุณแม่ขอคุณแม่
อ้าวโคมาโด
พร้อมไหม
อ้าวไหนใครบอกว่าเดี๋ยวเฮ่เองอะ
เออ น้อง
โคมาโดเฮ้โคมาโดเฮ้โคมาโดเฮ้อ่าโอเคเดี๋ยว รับอาหารนะครับผมเดี๋ยวพี่ๆตักอาหารให้ขอบคุณด้วยนะนะครับผมก็ น่าจะหิวกันแล้วเนาะอ่ะโอเคไปทยอยไปตัวเล็กไป
ช่วยไปเลยครับ
อ่า
อันนี้อันนี้ทำอะไรครับพี่แจ็คอันนี้
อันนี้กำลังทำติดตั้งเครื่องกรองน้ำครับ
โอ้เครื่องกรองน้ำ
เพิ่งเติมคาร์บอนเข้าไปในถังนะครับ
โอ้
หลังจากนั้นเดี๋ยวเราพันนี้เสร็จแล้วก็เตรียม
ใส่ถุงมือปิดแล้วกัน พออยู่ได้
นอกจากกิจกรรมที่เรามีการตัดผมมีการรักษารักษาพยาบาลนะครับ แล้วก็กิจกรรมงานวันเด็กนะครับ วันนี้เราก็จะมาสร้างนะครับอ่าเป็นสถาน นะครับให้กับชุมชนด้วยนะครับ เดี๋ยว ไปดูดีกว่านะครับ ว่าเขาทำอะไรให้กับชุมชนบ้าง
โอเคครับ
พี่ป้อสวัสดีครับอันนี้ทำอะไรครับพี่
ต่อ ทำทางประปาใหม่
ทำทางประปาใหม่
เพราะว่าของเดิมเป็นทางที่เขา ไม่ต้องการต้องเปลี่ยนจากแท้งไปห้องน้ำแทน
โอเค
แล้วก็ปิดตายสายเมนสายเมนปิดตาย
มี มีมีบริจาคแท้งให้ด้วย แล้วก็ทำท่อต่อท่อเข้าห้อง
ใช่ห้องน้ำ
ห้องน้ำใหม่ โอเค ครับผมเดี๋ยวจากแทงแทงแทงก็เก็บน้ำจากน้ำฝนได้ครับเดี๋ยวสัมภาษณ์พี่แจ็คเลยสัมภาษณ์พี่แจ็ค
ได้ครับ
เป็นผู้ช่วยครับ มาช่วยพี่ป้อในการต่อต่อท่อครับ
โอเคครับ เหนื่อยไหมครับพี่วันนี้
โอ้ย เรื่องแค่นี้ไม่เรื่องเหนื่อยให้ทิ้งไปเลยครับ เอาประโยชน์ส่วนรวมดีกว่า
โอเคครับมาด้วยใจล้วนๆนะครับผม
ใช่ใช่ครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก
สบายสบายดีใจครับมาช่วยชุมชนแถวนี้ให้แบบ ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นผมมีน้ำใช้สามารถเพราะมาปกติแล้วช่วงมามกราคมพาเนี่ยน้ำของเขาจะน้อยลง
ครับ
แต่แบบแทบจะแล้งเลยเราก็มาต่อท่อให้มีน้ำกักเก็บไว้สามารถใช้ได้ยัน ทั้งสองเดือนที่ช่วงหน้าแล้งนะครับผม
โอเคครับผม
ได้ครับ
อันนี้ก็จะเป็น
แทงครับ
แทงน้ำที่เอามาบริจาคใช่ไหมครับ
มีสองแทงครับ มีสองถังถังละสองพันลิตรครับผม
โอเคครับรวมของเก่าก็
ทั้งหมดสี่ถัง
สี่
ทั้งหมดแปดพันลิตร
โอเคครับ
ก็สามารถ อยู่ได้มา สามสี่ เดือนได้
โอเคครับ
ใช่ครับ แต่คือปกติเปิดน้ำประปาเนี่ยเข้ามาจากทางภูเขาอยู่แล้ว แต่ว่าที่บอกอะช่วงมกราคมพามีนาเป็นช่วงหน้าแล้งน้ำจะมีน้อยมาก ถ้าเราไม่สามารถกักเก็บน้ำไว้ก็เด็กๆก็จะมีน้ำไม่มีน้ำใช้เลย
ขอบคุณครับ
ครับผมแล้วก็นี่คือ station ของการต่อท่อแท้งน้ำนะครับ แล้วก็เชื่อมน้ำนะครับทำสาธารณูปโภคตรงนี้ใหม่นะครับ ให้กับทางโรงเรียน ครับผมเดี๋ยวเราไปที่ station ต่อไปดีกว่า
มาเทียบกันเลยใช่
นะ
มีคะแนนเราได้อยู่สามสิบเจ็ดคะแนนแล้ว
โอ้โห
ครับไม่ได้ลบเหรอ
ไม่ลบไม่ลบสามสิบเจ็ดคะแนนพี่
โอเค
สุดยอดครับ
พี่ยี่สิบห้าคะแนน
โอเค
และ
โอ้โห
เอาไม่ใช่ยี่สิบหกเหรอ
ยี่สิบห้าลดแล้ว
ลดแล้วเหรอ
พอไม่กี้เถียงกัน
เป็นไงบ้างครับ
นะ
อันนี้
ก็
ถ้าใครชนะเกมนี้ได้ไปสองหมื่นคะแนน
เราทำกรได้ด้วยเนาะ
อ่ามี
เข้า
สอง
กร
กรได้เข้ากร
หมื่นสองหมื่น
โอ้
ได้
คะแนน
โหชนะถ้าชนะชนะเลย
ใช่
เออช่วยกัน
มีกรด้วย
ใช่ได้ไปสองหมื่นคะแนนฮะ
สุดยอดครับ
นะครับพี่ๆก็จะช่วยกันบอกเล่นกัน
ครับผม
หนึ่งสองสาม
เจ็ดคน สิบเอ็ดคน
สิบเอ็ดคนนะ
ต่อกันเป็นเรือสุพรรณหงส์ครับ
เรือสุพรรณหงส์ครับเรือสุพรรณหงส์
พายเรือกันมาหลายคนเรือกำลังจะล่ม อย่าเท อย่าเทน้ำใส่หัวเพื่อนเทใส่ท่อ
สุดท้าย
ขอเสียงเชียร์ขอพระโดหน่อย ใจจุดพี่พี่ชนะขอเสียงหน่อย พร้อมแล้วสามสองหนึ่ง ออกเลย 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 ออกเลยออกเลยออกเลย ตอนนี้เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งครับอีกรอบหนึ่งครับเออ เออโอเค
ฮะไม่ได้ไม่ได้ พี่ฟ้านั่งตักผมไหม โอเค
โอ้
อ่าดูกล้องนะครับ
ถูกต้องนะครับพร้อมกัน ยิ้มพร้อมหนึ่งสองสามยิ้ม
โคพาโด
เฮ้
โคพาโด โคพาโด ขอบคุณคุณครูแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนแล้วก็รวมถึงน้องๆโรงเรียนด้วยนะครับที่ร่วมกิจกรรมเป็นอย่างดีตลอดระยะเวลาสามวันสองปีที่ผ่านมานะฮะ
สามวันสองคืน
สองวันหนึ่งคืน
เออสองวันหนึ่งคืน